ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้ กสทช กทปส นกบินบนท้องฟ้าขึ้นตัวหนังสือ ปัตตานี ภาพกว้าง แม่น้ำปัตตานี มีเรือประมงจอดอยู่สองฝั่ง มัสยิดกลางปัตตานี ด้านหน้าเป็นสระน้ำ หอนาฬิกาสามวัฒนธรรม จังหวัดปัตตานี ภาพกว้าง ต้นมะพร้าวสูงใหญ่ เห็นลูกมะพร้าวบนต้น ชาวบ้านทำกิจกรรมริมชายหาด ภาพศาลาขนาดใหญ่ ด้านหน้าเป็นสระน้ำ ขึ้นตัวหนังสือ กามิละ หัวใจไม่หมดฝัน กลุ่มนักเรียนพยาบาลชาวมุสลิม สวมใส่ฮิญาบสีขาว พยาบาลคุยกับคนไข้ ประชาชนในโรงพยาบาล กามิละ ในชุดพยาบาลสีขาว
จากเด็กหญิงที่เติบโตขึ้นในครอบครัวอันแตกกระสานซ่านเซ็นพ่อกับแม่แยกทางกัน มิหนำซ้ำยังต้องเผชิญกับการสูญเสียผู้เป็นเสาหลักชีวิตตั้งแต่อายุยังน้อย จึงต้องเผชิญความยากลำบาก ข้นแค้นเกินกว่าใครจะจินตนาการได้ โอกาสจึงเป็นสิ่งสูงค่ายากจะไขว่คว้าเอื้อมถึง กามิละทรงหรือมี่ คือเด็กสาวที่เติบโตอย่างมั่นคงในวันนี้ กับเส้นทางที่เธอเลือก แต่กว่าจะถึงจุดนี้ เธอต้องผ่านอะไรมาบ้าง อะไรคือแรงผลักดันให้เธอก้าวข้ามความทุกข์หนักหนาสาหัสของชีวิต จนก้าวมายืนถึงจุดนี้
คือ เดิมทีเนี่ยมี่เป็นเด็กกำพร้าใช่ไหมคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเราเป็นเด็กด้อยโอกาส คือความตั้งใจของเราเนี่ยอาชีพพยาบาลเป็นอาชีพในฝันเรา ก็คือตั้งแต่เด็กๆนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าตอนนั้นอ่ะคุณพ่อเสียชีวิตก็คือทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยเราจะได้เรียนต่อหรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ความตั้งใจของเราคือเราตั้งใจเรียน
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ประชาชนในโรงพยาบาล พยาบาลคุยกับคนไข้
ความฝันที่อยากเป็นพยาบาลวิชาชีพตั้งแต่ยังเยาว์ แต่โอกาสเหมือนจะเลือนลาง เพราะขาดปัจจัยสำคัญ คือครอบครัวที่แตกแยก ทำให้ขาดปัจจัยสนับสนุนด้านเงินทุน แต่จากจุดเริ่มต้น เมื่อผ่านมาเนิ่นนานนับทศวรรษ สิ่งที่กามิละเคยฝันไว้ กลายเป็นความจริง เธอกลายเป็นพยาบาลวิชาชีพอย่างเต็มภาคภูมิ ปฏิบัติหน้าที่เป็นพยาบาล ในโรงพยาบาลปัตตานี
คือจริงๆแล้วอุดมคติที่มีต่ออาชีพพยาบาลมันมันเริ่มต้นจากตอนเด็กๆ คือเราใฝ่ฝันมาตลอดเลยว่าเออโตขึ้นมาเนี่ยเราอยากอันดับแรกเลยเด็กๆคืออยากใส่เสื้อสีขาวที่บริสุทธิ์นะคะ อันดับที่สองเนี่ยคือเรารู้สึกว่าเราอยากช่วยคนอื่น การที่เราทำให้คนอื่นหายจากการเจ็บป่วย หรือว่าคนอื่นได้รอยยิ้มกลับไปเนี่ยมันคือความภาคภูมิใจจากตัวเราอะค่ะ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์และคณะ พูดคุยกับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เยาวชนในโครงการใช้บริการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย เยาวชนปรบมือทำกิจกรรม ทักทายตามหลักศาสนาอิสลาม
ความสำเร็จนั้นมาจากจุดเปลี่ยนจากการได้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้นำมาสู่การได้รับโอกาสสำคัญของชีวิตที่เธอไม่คาดคิดแต่จะได้รับโอกาสอย่างไร ติดตามได้ในช่วงหน้าค่ะ
ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช กทปส เด็กผู้หญิงมุสลิมก้าวลงจากรถไฟ ภาพแคบ เด็กผู้หญิงสวมฮิญาบสีดำ อีกคนสวมฮิญาบสีเทา ยิ้มแย้มอย่างมีความสุข เด็กผู้หญิงกำลังให้อาหารวัวที่อยู่ในคอก ภาพรถไฟสีเหลืองแล่นอยู่บนราง เห็นป้ายศาลายา
สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เป็นวันสำคัญของชีวิตของกามิละทรง เด็กสาวจากปัตตานี ที่ได้ขึ้นรถไฟเดินทางไกล สู่ดินแดนและวัฒนธรรมที่แตกต่าง
คือเดิมทีเนี่ยตอนเข้าร่วมโครงการเนี่ยได้โควต้าของจังหวัดยะลา ซึ่งตอนนั้นอ่ะมี่เองเนี่ยเรียนอยู่ระดับมัธยมศึกษานะคะที่โรงเรียนอาราวิยะวิทยา ซึ่งตั้งอยู่ที่อำเภอบานังสตาจังหวัดยะลา ณตอนนั้นเนี่ยเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยคนเนาะเพราะว่ามันแค่รุ่นละรุ่นแรกเนี่ยปีแรกจะรุ่นแรกจะเป็นสามสิบรุ่นที่สองจะเป็นหกสิบคนมี่เป็นเยาวชนรุ่นที่สองก็คือเป็นเป็นตัวแทนของจังหวัดในการเข้าร่วมโครงการนะคะ หนึ่งเราผลการเรียนดีสอง ที่บ้านตอนนั้นพอดีมี่เป็นเด็กกำพร้านะคะก็คือทางบ้าน เป็นเด็กด้อยโอกาสนะคะคุณพ่อค่ะคุณพ่อเสียตั้งแต่อายุสิบสองปีพอดีโดนยิง พอคุณพ่อเสียเนี่ยที่บ้านก็ล้มละลายไม่มีอะไรเลยนะคะเราเองก็ถูกส่งไปเรียนโรงเรียนประจำซึ่งโรงเรียนลาวิยะเนี่ยเป็นโรงเรียนประจำเราก็อยู่หอพักโดยที่คุณอาเป็นคนส่งเสียแต่ณตอนนั้นอย่าลืมว่าเรายังเด็กมากก็คืออายุสิบสองปีเนี่ยคือไม่มีใคร คือแม่เองก็ก็แยกทางคุณพ่อก็เสีย เราเองก็เหมือนเราต้องแอคทีฟด้วยตัวของเราเองเนี่ยค่ะ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เข้าร่วมทำกิจกรรมในโครงการ เยาวชนปรบมือทำกิจกรรม
การได้เข้าร่วมกิจกรรมสานใจไทยสู่ใจใต้ทำให้เธออยากพัฒนาตัวเองให้ดีกว่าที่เป็นอยู่ แต่ภายใต้ต้นทุนของชีวิตกลายเป็นข้อจำกัดที่กามิละเองก็ไม่มีคำตอบ กระทั่งการเข้ามาของสิ่งที่เรียกว่าโอกาสเป็นจุดพลิกผันที่สุดของชีวิต จากอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย อารีวงศ์อารยะ ที่มอบทุนการศึกษาให้กามิละได้เรียนต่อวิชาชีพพยาบาลอย่างที่ใฝ่ฝัน
คือตอนนั้นน่ะเราพอจบม หกเนี่ยเราเองไม่มีทุนนะทรัพย์ในการที่จะเรียนต่อ ก็ได้เขียนเรียนความนะคะเขียนจดหมายไปถึงมูลนิธินะคะซึ่งตอนที่เราเขียนจดหมายเรียนความขอขอทุนที่จะเรียนต่อเนี่ยท่านก็ ไม่รีรอเลยค่ะก็คือแบบตอบตกลงแล้วก็ เป็นเป็นเขาเรียกว่ารับดูแล เยาวชนคนแรกที่ได้ทุนของท่านเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพพลเอกเปรมติณสูลานนท์ขณะปฏิบัติหน้าที่ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพเยาวชนในโครงการถือประกาศนียบัตร ภาพพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ขณะปฏิบัติหน้าที่ในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพเยาวชนร่วมทำกิจกรรม
ความเมตตาก่อเกิดเป็นใจต่อใจ ฝันต่อฝัน ที่ผู้ใหญ่ผู้ขับเคลื่อนโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ เข้าใจและเข้าถึงเยาวชนจากจังหวัดชายแดนภาคใต้ นำไปสู่การสนับสนุนให้เยาวชนทุกคน มีอนาคตอย่างที่วาดไว้ในอุดมคติ
ท่านก็ดูแลเสมือนพ่อเลยนะคะคือดูแลทุกอย่าง ทั้งเรื่องค่าใช้จ่ายเรื่องกินเรื่องเรื่องค่าเทอมอะไรเงี้ยท่านดูแลหมดเลยอะค่ะ โอ้มันเหมือนแบบโอ้ฉันได้เรียนแล้วความรู้สึกเราแบบ คือร้องไห้อันดับแรกคือร้องไห้แบบ คือความฝันของเราเราได้เรียนแล้วนะเราเราต้องการเรียนจบปริญญาตรีเราได้เรียนแล้วเราได้เรียนด้านที่เราอยากเรียนนี่คือพยาบาล
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ภาพเยาวชนบนรถโดยสารเยาวชนหญิงสองคนในอ้อมกอดหญิงชาวมุสลิม
โอกาสคือสิ่งที่ทุกคนใฝ่ฝัน แม้เพียงสักครั้งก็อาจเปลี่ยนเส้นทางชีวิต เปลี่ยนความฝันให้เป็นความจริง อย่างที่กามิละเคยได้รับ และนั่นคือจุดเริ่มต้นที่เธออยากเป็นผู้ให้ในฐานะมือบนบ้าง
ภาพพยาบาลขณะกำลังปฏิบัติหน้าที่ กามิละดูแลคนไข้ ผู้หญิงชาวมุสลิมสองคนนั่งคุยกัน กามิละกำลังเขียนตัวหนังสือลงบนสมุด ภาพกว้าง กามิละนั่งทำงานอยู่ที่โต๊ะ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทช กทปส ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวปัตตานีภาพแคบกระถางธูป ป้ายถนนปานาเละ มัสยิดกลางปัตตานีด้านหน้าเป็นสระน้ำ ภาพชาวมุสลิมทำกิจกรรมอยู่ในมัสยิดกรือเซะ กามิละที่กำลังกล่อมเด็กเล็กให้หลับ กามิละที่กำลังอุ้มเด็กสาวด้วยความเอ็นดู
อร่อยมากน้ำลายไหลยังไม่ทันจองจองจองเอาเท่าไหร่ดีคะ กระดาษเท่าไหร่ดีคะ
นอกจากตนเองได้รับโอกาสพลิกผันชีวิตจากการได้เข้าร่วมโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ปัจจุบันกามิละยังมุ่งมั่นที่จะสร้างโอกาสให้กับน้องๆในชมรมสานใจไทย โดยลงทุนสร้างผลิตภัณฑ์ให้น้องๆได้ขายของผ่านช่องทางออนไลน์ เป็นการต่อยอดสร้างงานสร้างรายได้ เพื่อความมั่นคงในชีวิตของทุกคน และให้ทุกคนมีพลังที่จะส่งต่อโอกาสให้แก่ผู้อื่นในฐานะมือบน
คือตอนนี้เราก็ ทำออนไลน์อะค่ะ ก็มี product ของชมรมขึ้นมาเพื่อต่อยอดในเรื่องของการส่งเสริมรายได้ให้กับน้องๆที่อยู่ใน ในพื้นที่เรา เยาวชนที่ผ่านการเข้าร่วมที่ไม่มีรายได้ ก็มาสามารถมาสมัครกับเราได้ คือถามว่า เราให้โอกาสยังไงใช่ไหมคะ เราประดิษฐ์ product ผลิต product ขึ้นมาเนี่ย น้องๆสามารถเอา product ไปขาย ได้เงินค่อยเอาทุนมาให้เรา ค่ะ คุณไม่ต้องลงทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เขาอะรู้สึกว่าเออเขามีรายได้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทุกวันนี้มีน้องๆที่อยู่กับเราเนี่ย รายได้เดือนหนึ่งไม่ต่ำกว่าหมื่นสองหมื่นบาทนะคะ คือแต่ละเดือนอยู่ได้
ขึ้นโลโก้สานใจไทยสู่ใจใต้ กามิละที่กำลังขายสินค้าบนโลกออนไลน์
อืมชอบอร่อยมาก เก้าสิบห้าบาทเท่านั้นเองนะคะ โอ้โถ It's okay, maybe I send to you maybe tomorrow. อ่าฮะ อุดมการณ์ของมี่เนี่ย ถามว่าถ้าคนเรา ไม่มีรายได้ ปากท้องยังลำบากอยู่ เขาจะอยู่ได้ยังไง เขาจะไปสร้างให้คนอื่นได้ยังไง ดังนั้นตัวเขาเองเขาต้องมีพร้อมใช่ไหมคะ เหมือนเราอะณตอนนี้เราพร้อมทุกอย่างที่เราจะไปช่วยคนอื่น เพราะว่าหนึ่งเราสร้างตัวเองได้ละ เราสร้างตัวตนขึ้นมาได้แล้วอะไรเงี้ย เรามีเรามีรายได้ที่ชัดเจน เรามีความพร้อมความสามารถ เราถึงช่วยคนอื่นได้ แต่น้องๆที่อยู่รอบตัวเรา ถ้าเขายังไม่พร้อม เขาก็ไม่สามารถที่จะไปช่วยคนอื่นได้ ดังนั้นเราต้องสร้างเขาก่อน โดยการสร้างอาชีพให้เขามีรายได้มีเงิน เพื่อที่จะต่อยอดในสิ่งที่ต้องการทำจิตอาสาต่อไป
กิจกรรมของชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดปัตตานี ภายใต้การดูแลของกามิละ นอกจากขับเคลื่อนกิจกรรมของชมรมให้มีความต่อเนื่อง ยังเป็นการตอบแทนชุมชน สังคม ด้วยต้นทุนและศักยภาพของตนเอง และสิ่งนี้เองที่เสมือนเป็นอีกมือที่ยื่นออกไป เพื่อช่วยเสริมสร้างสันติสุขในจังหวัดชายแดนภาคใต้
ส่วนใหญ่เนี่ยเดิมทีน่ะคือสังคมบ้านเราเนี่ยจะเป็นมุสลิมล้วน เนาะบางบางบางพื้นที่อันนี้ต้องเข้าใจก่อนเช่นบางโรงเรียนเนี่ยไม่มีไทยพุทธปะปนเลย แต่พอเราดึงเขามาอยู่ในเขาเรียกว่าเป็นคณะกรรมการในการทำงานพวกนี้เนี่ยมันทำให้คนน้องๆเหล่านี้เปิดโลกใหม่ เขาจะได้มีการเขาเรียกว่าเรียนรู้พหุภายในตัวด้วยเราเอาน้องไทยพุทธน้องมุสลิมไทยมุสลิมเนี่ยมาทำงานร่วมกัน บางกิจกรรมเนี่ยเราไปทำงานเขาเรียกว่าไปบำเพ็ญประโยชน์ในวัดก็คือเก็บขยะกวาดขยะภายในวัด บางครั้งเราก็เอาน้องๆทั้งหมดเนี่ยไปทำงานเขาเรียกว่าไปทำจิตอาสาที่มัสยิดไปทาสีมัสยิดไปเก็บขยะอะไรพวกนี้ค่ะมันก็เหมือนทำให้เขาอะได้เข้าใจวัฒนธรรมนะคะประเพณีและการอยู่ร่วมกันแบบไม่แตกแตกต่างอะค่ะคือเราแตกต่างจากศาสนาได้แต่เราไม่แตกแยก
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ กามิละ สวมฮิญาบสีแดง หน้าตามุ่งมั่น ชายคนหนึ่งถือกล้องถ่ายวิดีโอ โดยมีชายอีกคนดูอยู่ข้างๆ กามิละที่กำลังขายสินค้าบนโลกออนไลน์ ภาพชายวัยกลางคนสวมเสื้อสีขาว
คือถ้าถ้าพูดคำว่าชื่นชมเนี่ยมัน ไม่รู้จะพูดคำไหน เพราะว่าเหมือนส่วนตัวผมเองเนี่ยรู้จักคุณกามิละแล้วก็ได้มาร่วมงานได้อยู่ด้วยกันกับคุณกามิละตั้งแต่ปีปีห้าห้าเจ็ดปลายละแล้วก็ในช่วงนั้นเนี่ย ก่อนที่คุณกามิละจะแต่งงานเสียอีกแล้วก็จะก่อนที่จะมีครอบครัวมีมีออฟฟิศมีบ้านตรงนี้อีกก็ไม่ไม่ไม่รู้จะพูดอะไรเพราะว่า คุณกามิละแบบ คือ เหมือนเป็นทุกอย่างของโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ในห้าจังหวัดเลยครับ
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพกว้างแม่น้ำปัตตานี มีเรือประมงจอดสองฝั่ง ภาพวาดตกแต่งฝาผนังของร้านค้าและจุดท่องเที่ยว
สู่วันแห่งความสำเร็จของกามิละ ในฐานะประธานชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้จังหวัดปัตตานี ที่คอยส่งต่อโอกาสให้น้องๆรุ่นหลัง ในฐานะของแม่กับการเติบโตของลูก ภายใต้ครอบครัวที่อบอุ่น และความสุขกับการงานในวิชาชีพพยาบาลที่เธอรัก ได้สวมชุดขาวและรักษาพยาบาลความเจ็บป่วยของผู้คนอย่างที่เคยฝันไว้ แต่กามิละยังไม่เคยหมดฝันเพียงเท่านั้น อนาคตเธออยากรวมตัวชมรมสานใจไทยสู่ใจใต้ของทุกจังหวัด เป็นสมาพันธ์สานใจไทยสู่ใจใต้ภาคใต้ เพื่อขับเคลื่อนกิจกรรม และมอบโอกาสให้น้องๆรุ่นหลังได้อย่างกว้างขวางต่อไป สมดังปณิธาน เกิดมาต้องตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ที่พณท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ได้ฝากไว้
ขึ้นโลโก้ สานใจไทยสู่ใจใต้ ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์และคณะ พูดคุยกับเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้
สวัสดีหลานๆทุกคน ขอให้คิดว่าเราเป็นปู่เป็นหลานกันจริงๆ อยากให้ทุกคนตั้งอกตั้งใจที่จะเรียนรู้คำว่าความเป็นไทยและความเป็นธรรม มันจะเป็นประโยชน์แก่ตนเอง แก่ครอบครัว
ภาพคลื่นน้ำทะเลพัดเข้าหาชายหาด นกที่บินอยู่บนท้องฟ้า ครอบครัวชาวมุสลิมพักผ่อนอยู่ที่ริมชายหาด
ดังชีวิตที่มืดมน ลอยอยู่กลางทะเล มีแต่ความทุกข์ตรมโถมใส เส้นฟางเล็กๆที่ลอยมา อาจจะเป็นความหวังยิ่งใหญ่ ช่วยประคองชีวิตให้มีหวัง ฟางเส้นนั้นคือหัวใจ ความห่วงใยซึ่งกัน ความผูกพันของไทยให้ไทย ไม่มีชาติเชื้อและชั้นชน มากันเราไว้ รวมใจคนไทยเราพี่น้องหนึ่งดวงใจของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจนับร้อยมัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อยรัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง หนึ่งดวงใจ ของเรา อาจเป็นฟางเส้นน้อยแต่หากรวมใจ นับร้อย มัดรวมเป็นดวงเดียว จากฟางเส้นน้อย รัดร้อยเป็นแพลำใหญ่ ล่องลอยไปเป็นความหวังให้พึ่งพิง คนความทุกข์คลายมันมองพี่น้องไทย ร่วมดวงใจต่อแผ่แห่งรักล่องลงใต้
ภาพพลเอกเปรม ติณสูลานนท์ ประมวลภาพกิจกรรมเยาวชนในโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ ตัวหนังสือพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานคณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการอำนวยการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้คณะกรรมการดำเนินการโครงการสานใจไทยสู่ใจใต้ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ผลิตโดย ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ขึ้นโลโก้เชื่อมใจใต้ ขึ้นโลโก้กสทชกทปส ขึ้นโลโก้ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ทันโลกทันเศรษฐกิจทันทุกความจริง